Come on guys สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมใน Five Cast Gaming นะครับเออถ้าเกิดเสียงแปลกๆนี่แสดงผมเปลี่ยนไมค์แล้วนะครับ โอเค ผมได้เปลี่ยนไมค์ใหม่นะโอ้โหน่าจะดีกว่าเดิมหลายเท่าเลยตัวนะครับ เสียงเปลี่ยนด้วยนะครับ <laughs> เอาโอเค ไมค์ตัวนี้ราคาที่อยู่ที่ประมาณร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบบาทนะครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ จับจองกันได้นะครับที่ตามท้องตลาดนะครับ <laughs> ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสาม นะ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งจะมาเอาชีวิตรอดให้ดูนะครับนะผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ เป็นซีรีส์เลยนะครับ ก็ทำให้ดูก่อนนะครับ เป็นอะไรดีอ่าซีรีส์อะไรกันนะ ซีรีส์นี่ปะ <laughs> ซีรีส์ห้องนี่ครับซีรีส์หมดเซอร์ว่าผมจะปรับเปิด เปิด ไม่เปิดดีกว่า เดี๋ยวโกง เปิด ไม่เปิด โอเคครับ เราจะไม่เปิดตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ game mode ไม่ได้ โอเคปะโอเคครับ อ่ะ มี dungeon blah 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 ก็เราต้องการที่จะอืมเปิดกล่อง แต่ไม่เปิดตรงนี้ โอเค เอาเป็นว่าสร้าง world แล้วกัน go go โอเคครับ ถ้าไม่ไม่มีปัญหาหรือว่ามีอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ ทาง Garena Talk ของเรานะครับ นี่อะไรเนี่ย BitTorrent ปิดไปนะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาอะไรก็สามารถเข้ามาคุยที่ห้อง Garena ห้องนี้ได้นะครับ รายเลือดนะครับ โอเค ตอนนี้กำลัง generate world อยู่นะครับ รอแป๊บนึงแหมเปลี่ยนไมค์ใหม่น่าจะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ โอเคปะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยไมค์โหช็อตโคตรๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมเป็นอย่างงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโคตร lag เดี๋ยว ปรับ option เลย option กราฟิกสวยงามเป็นปรับเป็น <laughs> สวยงาม manual ปิด อัตโนมัติ เมฆสวยงาม ปิดไป เปิดไป บล็อกสำหรับปิด บล็อก frame frame rate สูงสุดที่ประมาณอ๋อของผมจริงๆนะยิ่งระยะการมองเห็นสูงเนี่ยยิ่ง lag ครับ เอาเป็นประมาณนี้ โอเค ก็โอ้โห อ่า อ่า generate stuff yes โอ้โอเคครับ ไม่ lag อะโอเค ไม่ lag ละผม โอเค มันรอ generate world แป๊บนึงมันก็หาย lag นะครับ โอเค part หนึ่งก็ไม่ต้องอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ออกมาสิตัดทำภารกิจแรกใส่กับตัดไม้ <laughs> อ้าว โอเคครับ โอเค ไม่ lag เออ ไม่ lag แล้ว โอเค ผมปรับไม่ lag ละ part แรกนี่ก็ไม่ไม่นานมากครับ แป๊บเดียว ขอดู achievement ก่อนเริ่มแรกคือกดปุ่ม E ครับ ก็แค่บรรลุ ก็ตัดไม้ครับ อันดับแรกตัดไม้ เดี๋ยวประมาณ part สอง part สามเราจะหาคนเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ก็ลุ้นนะครับจะเป็นใครนะครับ ก็โอ้โหไม่ lag อะจริงๆครับ โอเคอ๋อได้ไม้ละ โอเค achievement เสร็จตัดไม้เสร็จละ โอเคมาก ดีมาก ดีมาก หาของเสร็จก่อนมืดด้วย <laughs> อันตรายอันตราย โอเคครับ อันดับแรกที่ต้องทำคือโต๊ะ crafting table crafting table อืมซึ่งเหมือนภาคใหม่จะมีม็อบใหม่ด้วยนะที่ผมรู้มา มันจะมีปลา ปลา ปลาอะไรว่าปลาปล่อยเลเซอร์ <laughs> มันคงเป็นปลาอุลตร้าแมนนะปล่อยเลเซอร์ ทุยไม่ใช่นะครับ โอเค อันดับแรกเราทำคืนนี้ครับ เพื่อขุด cobblestone นะครับ โอเค ก็ตอนนี้เล่นเล่นเก่งๆหน่อยนะ เพราะว่าไมค์ใหม่มันยังไม่คุ้น แก้เขินไมค์ก่อนเพราะไมค์มันเสียงแปลกนะครับ โอเค หลายคนอาจจะงง เฮ้ย พี่ไฟ ใช่พี่ไฟไหมเนี่ยทำไมเสียงแปลก อ่า ใช่ครับผมเอง <laughs> นะครับ บางทีขุดไปมาเจอ iron นี่โหโคตรโคตรดีใจเลยนะ อ่า ก็นานๆทีผมจะเล่นแบบนี้ให้ดูนะ โอ้ คือไมค์มันเก็บเสียงแต่แบบ โอ้ เดี๋ยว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  แหลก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 อะไรวะเนี่ย อ่า อ่า โอ้ย world ไม่ generate แน่เลย lag อ๋อ แป๊บนึงครับ โอ้ โอ้ย world ไม่ generate เหรอ lag อะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล โอ้ยแป๊บนึงครับ โอเคครับ กลับมาต่อครับเมื่อกี้โห lag มากๆ ตอนนี้ก็ยัง lag อยู่นะ แล้วก็นะครับ ทนทนมาหน่อย part แรก เพราะว่า world ยัง generate ไม่เสร็จนะก็มีอาการ lag นิดหน่อย โอ้ยแอปเปิลสองลูกเรารอดแล้ว เยี่ยม เยี่ยมนะไม่เยี่ยม <laughs> เฮ้ยเอา stop เองเลยด้วยเว้ย ดีๆทุยไม่ใช่ ตัดไม้แป๊บ โอเคจะขุดหินต่อ น่าจะ lag ตรงเมื่อกี้ครับ น่าจะมีดันจง dungeon แถวนี้แหละ ถึงจะ lag นะเท่าที่รู้มา แล้วกูมั่วเอาก็ไม่รู้ <laughs> หรือกูมั่วเอานะ อุ้ย อุ้ยเจอโค เจ๋ง เดี๋ยวไปขุด เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยว อุ้ย เฮ้ย ทำไมเมาส์ชอบหลุดออกจากโปรแกรมถ่ายวะ lag อีกแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะ ก็พักนี้นะวางงานเยอะนะครับ ก็เลยต้องวางเรื่อง cast เกมไปก่อนนะครับ ตอนนี้เสียงไม่เบาแล้วนะ เพราะปรับเป็น สามสิบเดซิเบล ไมค์นี้สามารถปรับได้ถึง ห้าสิบเดซิเบลนะ คือเสียงแม่งดังทะลุหูแตกเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเค ไป ครับ ของแป๊บหนึ่งนะ เราคืนแรกไม่ต้องอะไรกะลงกะลาอะไรมากครับ แค่หาขนแกะก็พอ ซึ่งผมจะไม่หาหรอกขนแกะ เราต้องมาทำสิ่งที่เล็กๆที่เรียกว่า อุปกรณ์ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไงวะ ลืม <laughs> ไม่ได้เล่นนานลืม โอเค ได้ achievement ละ โอเค อีกอันที่เราค้าได้คือ the cell cell ward วันใครคราฟนี่วะ มันคือดาบ มันคือดาบหินนะครับ นี่ โอเค จัดของแป๊บ มันเปลี่ยนของไงวะ ลืมละ ไม่ได้เล่นนานปกติมันกด shift เปลี่ยนของเลยด้วยอ่ะลองกดดู โอเค เปลี่ยนของแป๊บ มาโปะเชปีโปะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้ แล้วกัน เพราะว่าไม่รู้ทำทำอะไรมั่งครับคืนแรก <laughs> ลืมหมดแล้วนะไม่ได้เล่นนาน ขอหินต่อแป๊บนึง เฮ้ยเราเออลืมเรานี่ charcoal ดีกว่าดีดีดี charcoal มันไม้ที่เผาเป็นถ่านไม่ใช่เหรอต้องเรียกโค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 เชียโค อย่าอย่าถ้าเสียงสูงเป็นโคเชียนโคนะครับ <laughs> อย่าพูดสูงอย่าพูดสูงมากไปดีไปดี ขุดไปขุดมาเจอ creeper ลงมาระเบิดเอาไงวะเนี่ยกู ตายสิครับรอใครตัดริบบิ้นเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเอาคนเข้ามาเล่นด้วยอะไรกันนะ หนึ่งจุดแปดเนี่ยเปิดเซิร์ฟง่ายครับ ไม่ต้องถามนะ ไอ พี อะไรเราใช้ port เฮ้ยเฮียอะไรวะ กูตก อ้าว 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 <laughs> บึนมึนตึบ อะไรกูเนี่ยวันนี้มึน มึนครับมึนมึนมึนนิดหน่อย ไปครับไปที่อื่นกันดีกว่า ไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้ได้ยินเสียง โอเคในในป่าอ๋อถึงว่ามันแหลกมันอยู่ใกล้ในนี้ป่ะ ป่าดำ ป่าไอ้ดำ ไปครับไป เราต้องอ่ะ อู้ น้องวัวน้องวัวจ๋าที่รักจ๋า เราต้องอืม เทพเจ้าวัวอนุญาตก่อนนะครับ สวดมนต์ขอพรจิกจักจิกจักจักโอ้ยนั่นไง แดกเลยโอเคครับขอโทษนะวัว ขอโทษนะน้องวัวพี่ขอโทษพี่ต้องการเนื้อน้องๆเออเอาแหลกเฉย น้องวัวพี่ขอโทษเฮ้อน้องวัวพี่ขอโทษ กูเห็นม็อบตัวแดงๆไม่ได้ไม่ได้ลง mod เนี่ย bug ชัวร์ๆเรียกว่าแขกแดงวะ <laughs> เฮ้ยไม่อ๋อไม่ใช่ mushroom mushroom red เห็ดแดงว่า mushroom red ดิ ภาษาอังกฤษนะมั่วทุกทีทุกที น่าจะได้ชุดอ๋อยังไม่ได้ชุดอะได้แค่ถุงเท้าก่อน ไปครับไปหาทำเลในการนอนอยู่รอดคืนแรกก่อน ไปครับไป เหมือนเราจะมีถ่านอยู่สิบแปดก้อนแล้วก็มีตุนอาหารอยู่สักพักหนึ่งนะครับ โอเค guys five โอเคโอเค โอ้วันนี้มาทดสอบใหม่ๆเฉยนะครับก็เลยสบายๆหน่อย โอ้ยโอ้ยทำไมมันแหลกวะ เครื่องผมแหลกนะเพราะว่าเปิดโปรแกรมถ่ายเลยแหลก ดูตัวคนดูคนดู ถ้าไมค์ใหม่เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะเพราะว่าผมยังไม่รู้ไมค์ใหม่เป็นไง ตีแม่งไม่มาอุ้ย อุ้ยบัก อุ้ยแหลกแหลกเมื่อกี้แหลกครับหมูหมูยังบักเลย เราไม่ต้องการเนื้อนายมากหรอกนะเราขอแค่สองสามชิ้นเองกูขอสองสามชิ้นไง แหมได้มาสี่ชิ้นจริงๆว่ะ <laughs> เราต้องหาทำเลสร้างบ้านโล่งๆอ่ะ คืนแรกผมไม่เครียด เน่าสิไม่เครียดก็เน่าเฮ้ย เออเสียวๆวิ่งไปมาเจอ ดัน dungeon ใต้น้ำมาไงเนี่ยเป็นมันจะเป็นปราสาทครับเป็นปราสาทใต้น้ำครับเขาเรียกว่า เขาเห็นเขาเรียกว่าปลาปลาอะไรว่าปลาอะไรวะ guardian นะเห็นที่เคยได้ยินเขาเขาเรียกว่าคือปลา guardian นะไม่รู้จริงหรือเปล่าเฮ้ย ต้องนานเพิ่งเห็นต้องนานเพิ่งจะเห็นขอโทษทีเพิ่งจะเห็นนายขอโทษทีนะเพิ่งจะเห็นเมินนายต้องนานขอโทษทีเพิ่งจะเห็นเมิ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 นหนอเมินหนอเมินหนอไอ้สัตว์ ไม่ใช่ละกู นะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดิดึบปึ๊บดิดึบตึ๊ดดึดตึ๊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 ดทุยโอเคมัวมัวหนักละมัวหนักละเว้ย โอเคแป๊บนึงครับรอ world generate ก่อน อ่า โอเค เฮ้ยบนเขาเออนะสร้างบ้านอยู่ เอ้ยตกตกใจไก่กูนึกว่าซอมบี้ ซอมบี้มันพองเสียงจะกิ๊ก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 อุ้ย โอ้ยเกือบตะแคงขวาตกลาวาตายห่า โอเคครับไป เอออยู่บนเขาก่อนแล้วกันคืนแรกนะครับโอเค อู้ทำไมอ๋อผมปรับให้มันเป็นแบบไม่สวยมันก็เลย โอเคครับ เอาบนนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยปรับปรุงใหม่ ประมาณนี้เนาะ คืนแรกผมไม่คิดอะไรมากหรอก โอ้โหกูไม่กูไม่ตอนนี้กูคิดแล้วว่ากูทำบ้านยังไง <laughs> เห็นเขาแล้วกูรู้เลยโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแกะเยสเรารอดคืนแรกแล้วครับท่านผู้ชมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่าผมจะสร้างบ้านตรงเนี้ย บนภูเขาแล้วกันเนาะซอมบี้แล้วพวกอะไรขึ้นไปไม่ได้ มีกูขึ้นได้อยู่คนเดียวดีใจชิบหายเลยฮ่าฮ่าทุย สวัสดีแกะน้อยสวัสดี สวัสดีสวัสดีนาย สวัสดีนายฮัลโหลกายสวัสดีไม่ข้างหรอกแกะดำชอบโชคร้าย มันจะเดินไปไหนให้กูฟันดิ อือฮะ What the Work workshop แกะคืออะไรเนื้อเนื้อแกะเหรอ เนี่ยกูนึกว่ามึงหายไปไหนอยู่แถวนี้นี่เอง สวัสดีแกะน้อยสวัสดีไม่ได้ยินกูเหรอขอแม่ง อีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวขออาสาสมัครตัวหนึ่งครับเอ้ยดูแหลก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  ขออาสาสมัครตัวหนึ่งตีมาเอาไม่ไม่ตาย อ้าวไอ้แกะแกะเวนจะไปไหนนี่แน่ ตาย อ่ะ ไม่ drop ขนแกะให้กูอีก <laughs> What the hell is this แน่ขึ้นดิ อย่าแหลกตอนนี้พ่อไม่ชอบลูก นี่แกจะไปไหนไอ้แกะไอ้แกะเวน เดี๋ยวเดี๋ยวขนแกะไม่ drop เหรอแน่ พอจะหามันหนีกูหมดเลย จะไปไหนอืมตายไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คนคนไทยอยากจะบินได้ตะแคงหน้าเมื่อกี้ นะครับ เอาบล็อกบล็อก dirt เลยแล้วกันเนาะขี้เกียจขุดละ อ่า เปิดมาแล้วเล่นนะแกะแล้วนะเวอร์ชันใหม่เออดีดีเหมือนกันเนาะฆ่าแกะได้ไม่เสียเปล่านะกันไอไอไอพีบีเดอะสตาร์ขึ้นมาบีเอ้ยนี่ไง ชอบตรงนี้หันหน้าแล้วมันหมุน ผมยังไม่ได้ใช้เมาส์ใหม่นะเพราะตอนนี้ใช้เมาส์เก่าให้คุ้มก่อน เพิ่งซื้อมันซื้อใหม่ยกเซตเลยนะทั้งเมาส์ทั้งเมาส์ทั้งไมค์นะครับหูฟังผมไม่จำเป็น โอเคครับคืนแรกไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้กี่กี่นาฬิกาละ เฮ้ย อุ้ยจะมืดแล้วนี่ว่ะเดี๋ยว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 กูยังไม่ได้พร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว craft crafting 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 ครับครับครับเร็ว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 จะมืดแล้วจะมืดแล้ว ปาบ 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 แหม ไรเบส โอเค guys this um oh fish and โอเค อาจจะไม่ได้เจอผมหลายวันหน่อยนะครับช่วงนี้ครับเพราะว่าอะไรนั่นเหรอ ผมเป็นเรียนพิเศษครับก็เลยอาจจะไม่เห็นผมหลายวันหน่อย โอเคน่าจะรอดคืนแรกกันละ ไม้นี่คราฟหมดไปแล้วกันนะโอเค ก่อร่างสร้างตัวแป๊บ คืนแรกผมไม่เครียด <laughs> คืนแรกกูอยู่เป็นกระท่อมเลยเว้ยเนย นะครับเอาประมาณนี้กันเนาะ คืนแรกก็เป็นกระท่อมไปเลยแล้วกันนะครับโอเค โอเค guys โอเค โอเคครับเมื่อกี้ปิดไมค์นะโอเค อืมได้ยินเสียงผมปะฮัลโหลฮัลโหลโอเคน่าจะได้ยินนะโอเค โอเคครับโอเคคืนแรกเราจะผ่านไปครับด้วยการนอนบนเตียง เฮ้ยทำไมกูบักไอ้ ทำไมกูบัก <laughs> โอเคครับก็ โอ โอเคครับเอาเป็นว่านะครับก็คืนแรกผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับ Minecraft Series นี้นะครับโอเคเฮ้ย ส้มๆใช่ป่าวะเฮ้ย pumpkin yes เริ่ม pumpkin <laughs> มีอาหารอะไรกิน โอเคครับเอาเป็นว่านะครับ part สองนะครับอาจจะเราจะไปตามหาฟักทองกันนะครับแล้วก็ลง dungeon หาแร่กับ แขกรับเชิญนะ กับแขกรับเชิญนะครับจะเป็นใครนั่นเหรอก็รอติดตามชมกันใน part สองนะครับสำหรับนี้คงขอลาท่านผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุบุจุบุ